ความสำเร็จคือสิ่งที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าอยากจะสัมผัส ไม่ว่าความสำเร็จนั้นจะเล็กน้อยหรือว่าใหญ่แค่ไหนก็ตาม เราทุกคนก็สามารถจะประสบความสำเร็จได้ โดยเราจะต้องกำหนดเป้าหมาย คือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องพยายามทำให้สำเร็จ ทฤษฎีการกำหนดเป้าหมายของล็อกและแลแทมได้กล่าวถึงคุณสมบัติของเป้าหมายไว้สี่ประการ ผู้บริหารไม่ควรกำหนดเป้าหมายแบบกว้างๆ แต่ควรกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น การระบุว่าคะแนน โอเน็ต ของโรงเรียนจะต้องอยู่ในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เป้าหมายที่ดีจะต้องยากพอสมควร แต่จะต้องอยู่ในขีดความสามารถที่จะทำได้ ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไป ก็อาจจะทำให้เราเกิดความท้อถอย แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ง่ายเกินไป มันก็จะไม่เกิดความท้าทาย เช่น การที่ผู้บริหารตั้งเป้าคะแนน โอเน็ต ไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะลดลงมาเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเพิ่มแรงจูงใจให้กับบุคลากรได้ การทำให้บุคลากรยอมรับเอาเป้าหมายที่กำหนดไว้มาเป็นเป้าหมายของตนเอง โดยอาจให้บุคลากรเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายด้วย การทุ่มเทความพยายามในการบรรลุเป้าหมาย หรือการที่ผู้บริหารยืนยันในเป้าหมายเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ก็จะเป็นการเพิ่มแรงจูงใจให้กับบุคลากรได้ จากคุณสมบัติของเป้าหมายทั้งสี่ข้อที่กล่าวมาแล้วนะคะ พบว่าการจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ จะต้องทำให้บุคลากรยอมรับและเกิดความมุ่งมั่นต่อเป้าหมาย โดยอาจให้บุคลากรเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายด้วย ร่วมทำให้เป้าหมายมีความท้าทายแต่อยู่บนความเป็นจริง และทำให้เชื่อว่าถ้าทำสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้จะได้รับรางวัลเป็นสิ่งตอบแทน
คุณลองจินตนาการถึงคนที่รู้จัก ซึ่งดำเนินชีวิตแบบไร้จุดหมาย ไม่มีทิศทางให้ตัวเอง แน่นอนว่าบุคคลที่ใช้ชีวิตแบบนั้นคงมีโอกาสน้อยมากที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่าต้องมีเป้าหมายให้ชีวิตตัวเอง จากนั้นจึงจัดระเบียบชีวิตให้สอดคล้องหรือสนับสนุนกับเป้าหมายที่วางไว้ แล้วชีวิตเราจะมีค่ามากที่สุด